Audio Jungle. Audio Jungle.
ท่านได้เก็บข้อมูลตั้งแต่เช้าจนถึง เย็นท่านเห็นอะไรดีๆท่านเห็นอะไรที่จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางโรงเรียนนะครับเชิญเลยครับ
ค่ะขอบคุณท่านประธานนะคะ เรียนท่านผู้บริหารนะคะท่านผู้อำนวยการและก็คณะคุณครูทุกท่านนะคะสำหรับมาตรฐานที่หนึ่งนะคะ จากที่ทั้ง ศึกษาเอกสารในในบางส่วนนะคะแล้วก็มีแนะนำคุณครูไปแล้วบ้างนะคะ ในในในการเก็บข้อมูลต่างๆนะคะอย่างเป็นระบบแล้วก็สัมผัสเด็กๆนะคะซึ่งตัวจะชัดเจนมากๆก็คือเราโฟกัสไปที่ตัวเด็กอยู่แล้วผลลัพธ์ผลลัพธ์ของผู้เรียนจากการที่คุณครูทำกิจกรรมหลากหลายอย่างเตรียมการนะคะหรือการบริหารจัดการโรงเรียนต่างๆเนี้ยเราจะมาดูผลสุดท้ายว่าเกิดขึ้นกับเด็กอย่างไรบ้างนะคะ ที่สัมผัสนะคะแล้วก็เห็นครั้งแรกแล้วเดินไปจุดไหนก็ตามนะคะลูกๆเรา มีความน่ารักค่ะอ่อนน้อมถ่อมตนและมีความเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ น้อง ปฐมวัยนะคะน้องปฐมวัยเขาก็จะมีพัฒนาการของเขานะคะเป็นไปตามวัยแข็งแรงนะคะร่าเริงนะคะแล้วก็รู้จักการช่วยเหลือตัวเองนะคะอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ สำหรับกิจกรรมในการพัฒนาทักษะอื่นๆพัฒนาการของลูกๆเราคุณครูก็มีการเก็บข้อมูลนะคะ มี ความร่วมมือนะคะต่างๆนะคะจากหน่วยงานภายนอกนะคะอย่างเช่นรพสตในการตรวจสุขภาพในการตรวจฟันนะคะต่างๆซึ่งก็เป็นส่วนที่ส่งเสริมทางด้านร่างกายนะคะแม้กระทั่งอาหารนะคะอาหารก็พอเพียงนะคะสำหรับให้ลูกๆปกติมีห้องนอนนะคะชอบมากตรงห้องนอนเราจัดให้เขานอนแบบไม่ ให้พักผ่อนได้เพียงพอ โดยที่ไม่มีใครรบกวนนะคะอำนวยความสะดวกมีแอร์มีอะไรให้เรียบร้อยแต่ว่าวันนี้ก็ต้องฝากขอโทษลูกๆนะคะคุณครูมายืมใช้ห้องเขานะคะแทนที่เขาจะได้พักผ่อนเต็มอิ่มเนาะ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะคะมีการดูแลซึ่งกันดีเด็กๆมีทักษะทางสังคมนะคะทางด้านจิตใจก็ดีนะคะเพราะเขาอยู่แบบไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องรีบร้อนนะคะมีการแยกส่วนที่ไม่ต้องรีบกับพี่ๆนะคะดังนั้นผู้ปกครองก็จะดูความพร้อมเวลาเขาพร้อมแล้วมาส่งจึงไม่ต้องเร่งรีบมากนะคะนั้นมีการจัดส่วนที่ดีนะคะ สำหรับลูกๆ ของระดับพื้นฐานนะคะ ก็จะมี ประถมศึกษารวมทั้งมัธยมนะคะซึ่งวันนี้ ได้ไปพูดคุยกับลูกๆนะคะอย่างลูกๆก็พาทัวร์พอดีว่า ลูกๆมสอง นะคะมีทั้งหมดหกคนเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้มีมากกว่านี้แต่ว่าเพื่อนๆก็ย้ายติดตามผู้ปกครองไป เขาก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะถามว่า แล้วลูกๆทำไมอยู่ตรงนี้ไม่ย้ายหรือไปเรียนในเมืองเหมือนคนอื่นเขาอะไรเขาก็บอกว่าเขา เขามีความสุขแล้วเขาอยากอยู่กับเพื่อนแล้วเขาได้อยู่ใกล้บ้านใกล้พ่อแม่นะคะไม่ต้องไปไหนไกลอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วกิจกรรมตรงนี้ก็มีสิ่งที่ให้เขามันพอเพียงนะคะสิ่งที่เห็นชัดเจนคือ เขามีความเป็นธรรมชาติไม่จำเป็นต้องโดดเด่นหรือแย่งชิงหรือต้องไปแข่งขันเพื่อให้ได้รางวัลต่างๆมากมายเพราะเขาก็รู้ว่าการตรงนั้นเป็นเวทีตรงจุดหนึ่งที่ทำให้เขามีทักษะมากขึ้นมีทักษะทางสังคมมีอะไรมากขึ้นแต่ว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องของการแข่งขันนะคะ จะสังเกตได้ว่าลูกเราไม่ได้ถูกปรุงแต่ง นะคะในในในส่วนอื่นๆมากนะคะสิ่งที่เป็นกระตุ้นทางโซเชียลมีเดีย เด็กผู้หญิงก็ยังเป็นตามวัยที่ควรจะเป็นไม่ได้มาแต่งหน้าหรือตามแฟชั่นหรือตามสื่อสื่อที่กระตุ้นต่างๆเชิงวัตถุนะคะ แล้วก็ดูแลน้องๆสังเกตเขาก็จะเดินดูน้องๆบอกสามารถบอกเล่าเหตุการณ์ว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างและสิ่งที่เขาภาคภูมิใจนะคะในในในความเป็น โคกตาพรมก็คือเขามีความ สบายสบายเรียบง่ายแล้วก็พอเพียง นะคะอย่าอยู่ที่โรงพยาบาลเอออยู่อยู่ที่โรงเรียนก็เหมือนที่บ้านนะคะมีผักมีสิ่งต่างๆรวมทั้ง มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะคะในการดูแลโรงเรียนนะคะ ทุกพื้นที่ ที่ที่เราไปเขาจะรู้เหมือนตกแต่งตรงนี้คุณครูก็บูรณาการนะคะในการเรียนรู้ที่จะให้เขามีส่วนร่วมในการปฏิบัติจริงเดินลงไปกำลังเห็นน้องๆพี่มมหนึ่งนะคะก็กำลังออกแบบแล้วก็ลงสีวิชาต่างๆของวิชาศิลปะแล้วก็ออกแบบที่จะเอามาตกแต่งพวกโต๊ะเก้าอี้นะคะแม้กระทั่งตามภาพผนังต่างๆนะคะก็มีส่วนร่วมในการตกแต่งโรงเรียนแล้วก็ปรับปรุงทำให้โรงเรียนดูดีแล้วเขาก็เกิดความภาคภูมิใจนะคะรวมทั้งทักษะชีวิตเราก็ให้เขาได้ค่อนข้างเต็มที่ในการสัมผัสนะคะไม่ว่าจะ ช่วยคุณครูมีเวรนะคะแบ่งเวรในการช่วยคุณครูทำอาหารกลางวันนะคะที่นี่จะจะไม่มี ไม่มีแม่ครัวใช่ไหมคะคุณครูทุกท่านจะมีคุณครูที่ดูแลแล้วก็แบ่งเวรให้ลูกๆลงไปซึ่งตรงนี้ทำให้เขามีส่วนร่วมนะคะมีเป็นวิถีชีวิตที่เป็นปกติของชาวไทย นะคะซึ่งหลายๆที่เด็กทำกับข้าวไม่เป็นแล้วนะคะอาหารเช้าเที่ยงเย็นอาจจะจบที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะแต่เด็กเราเขาบอกว่าที่บ้านเขาก็ปลูก เก็บของไม่ต้องซื้ออะไรในบ้านเขาจะมีเป็นมีความพอเพียงเป็นเกษตรพอเพียงอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นค่ะซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น เป็นจุดเด่น ของเด็กเราของลูกเราที่เขาพัฒนาตามธรรมชาติโดยที่สิ่งแปลกปลอมหรือสิ่งที่มาใหม่ตามเทคโนโลยีต่างๆเนี้ยเขาค่อนข้างมีภูมิคุ้มกันตรงนี้ที่ไม่ได้วิ่งตามสิ่งเหล่านั้นนะคะมันทำให้เขามีความ เป็นธรรมชาติเบาสบายนะคะอย่างที่ควรจะเป็นน่ารักใสๆนะคะมองอะไรก็ง่ายๆเรียบง่ายมีความสุขเป็นสำคัญนะคะนั้นจะเห็นชัดว่าเรื่องทักษะชีวิตการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานต่างๆนะคะมองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องบวกดังนั้นเวลาเขาไปอยู่ที่อื่นแน่นอนว่าเขาสามารถที่จะต่อยอด จากจากทักษะเหล่านี้ที่เขามีจากโรงเรียนนะคะโรงเรียนทำเป็นเหมือนที่บ้านนะคะฝึกเขานะคะแต่ในส่วนที่เพิ่มเติมนะคะในส่วนที่เพิ่มเติมคุณครูในเรื่องของ เอกสารหลักฐานที่ ที่จะ นำเสนอนะคะให้ภาพ ภาพลักษณ์ของเราเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนั้นมันก็อาจจะมีโอกาสที่คนอื่นน้อยคน น้อยครั้งที่เขาจะได้มาสัมผัสจริงๆกับตัวตนเรากับลูกเรานะคะมาอยู่เป็นวันก็อาจจะน้อยตัวนี้เราได้สัมผัสแค่ส่วนหนึ่งเนาะแต่ถ้าเราอยู่นานกว่านี้หรือได้เป็นธรรมชาติอาจจะเห็นมากกว่านั้นนะคะดังนั้นในสิ่งที่เรานำเสนอคนอื่นไปเนี่ยเขาไม่ได้มีโอกาสมาสัมผัสจริงๆนะคะดังนั้นในการที่จำเป็นที่เราจะต้องทำสารสนเทศหรือ ที่เป็นเชิงเอกสารที่เราจะต้องเก็บเนี่ยค่ะที่เป็นสิ่งยืนยันหลักฐานสำคัญ ยังไงเขาก็ต้องดูเอกสารใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เติมเต็มในตรงส่วนที่ บางครั้งเราจัดตัวข้อมูลของเรานะคะยังเห็นภาพไม่ชัดด้วยตัว อย่างเช่น มีหลายๆโครงการที่คุณครูดำเนินการไปค่ะแต่ว่าเวลาเราจะไปดูผลนะคะเราดูผลของของการพัฒนาในแต่ละด้านที่ท่านทำนะคะว่ามันตรงวัตถุประสงค์ไหมมีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะคะ คุณครูก็อาจจะยัง ยังเพิ่มตรงที่เครื่องมือนะคะเรายังไม่เห็นที่เป็นเครื่องมือเราอาจจะมีเครื่องมือใส่ตรงภาคผนวกมีการสรุปผลนะคะว่า กิจกรรมนี้เราต้องการพัฒนาทางด้านการอ่านการเขียนทักษะทางภาษาสื่อสารเป็นต้นสมมติว่าเขียนใช่ไหมคะงั้นเครื่องมือที่เราจะจะดูว่าสื่อสารของเรามันอยู่ในกรอบประมาณไหนนะคะตรงนี้เราก็น่าจะต้องมีนะคะที่ชัดเจนเป็นเครื่องมือวัดว่าเราได้ดำเนินการไปแล้วแล้วเด็กทำได้ประมาณไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบสอบถามเป็นแบบสังเกตต่างๆแล้วเราเอาตัวเลขเหล่านั้นนะคะมาสรุปเป็นเชิงปริมาณให้เห็นชัดมากขึ้นแต่ถ้าถ้าท่านทำอย่างต่อเนื่องนะคะทำต่อเนื่องปีที่แล้วหรือครั้งก่อนเป็นอย่างนี้อย่างนี้ปีนี้เป็นอย่างไรปีต่อไปก็จะมีแนวโน้มที่เห็นภาพได้ชัดถ้าเราเห็นแล้วเมื่อเราตี เขาเรียกว่ามีตัวเลขนะคะเชิงปริมาณเราจะมองเห็นชัดว่าเขามีจุดบกพร่องหรือตรงไหนที่เราจะเพิ่มกิจกรรมนะคะหรือจะเพิ่มทักษะตรงนี้ให้ให้เขามีพัฒนาการดีขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะ create ตัวกิจกรรมเพิ่มลงไปในปีต่อๆไปอย่างนี้เป็นต้นค่ะถ้าเราสามารถทำจนเป็นอ่าด้านนี้ชัดเจนเป็นเบสได้นะคะเราก็สามารถนำเสนอนะคะสามารถพูดได้เต็มปากว่าเด็กเรา มีคุณลักษณะแบบนี้ที่ชัดเจนแล้วเราใช้วิธีการนี้เราเก็บแบบนี้กิจกรรมเราได้หมดซึ่งจะเป็นประโยชน์กับตัวเราและผู้อื่นนะคะสถานศึกษาอื่นหรือคุณครูจากโรงเรียนอื่นนะคะจะเอาไป ทำบ้างหรือเอาไปประยุกต์ใช้ที่โรงเรียนเขานะคะก็นับเป็นประโยชน์และเป็นการเผยแพร่ของเรานี่ก็คือจุดหนึ่งนะคะอยากให้คุณครูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะทำความธรรมดาที่เรียบง่ายเรารู้สึกว่าเอ๊ะก็ธรรมดา แต่จะดึงออกมาให้รู้ได้ว่ายังไงความธรรมดาเรียบง่ายของเราเด็กเราเกิดอะไร นะคะตรงโดดเด่นที่เราเห็นชัดนะคะตรงนี้เราก็สามารถวัดได้แล้วก็จัดเตรียมกิจกรรม นะคะแทรกเพิ่มในแต่ละปีได้ นะคะก็อยากจะนำเสนอเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับมาตรฐานที่หนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ชนิดานะครับผมก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมาตรฐานที่สองนะครับซึ่งมาตรฐานที่สองนี้จะเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสถานศึกษาทางด้านปฐมวัยและก็ขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งรู้สึกดีมากเลยนะครับวันนี้การเก็บข้อมูลเอกสารหลักฐานค่อนข้างครบถ้วนชัดเจนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ สองจุดหนึ่งศูนย์ ก่อนนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยกับคณะกรรมการสถานศึกษาได้มีโอกาสพูดคุยกับ ตัวแทนของ ประธานอสม ประจำหมู่บ้านเรานะครับ ท่านก็ได้ได้ร่วมกันสอบถามนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลกับท่านให้ข้อมูลว่า ทาง หมู่บ้านนะครับทางรพสต เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามาขับเคลื่อนแล้วก็มาทำกิจกรรมต่างๆกับทางโรงเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การแปรงฟันการดูแลสุขภาพนะครับต่างๆทางอนามัยเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็การดูแลสุขภาพในส่วนของชุมชน ตัวแทนชุมชนก็ดูแลสุขภาพตามภารกิจตาม งานที่ได้รับมอบหมายจากรพสตนะครับ สำหรับการสอบถามท่านผู้บริหารนะครับเรื่องของ การมีวิสัยทัศน์พันธกิจนะครับการนำ วิสัยทัศน์พันธกิจไปดำเนินโครงการกิจกรรมเพื่อให้สอดรับกับกลยุทธ์เป้าหมายซึ่งแต่ละโครงการแต่ละแผนปฏิบัติการ พวกเรานะครับได้มีการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็โอกาสที่จะใช้ในการพัฒนาสังเกตได้จากแผนปฏิบัติการตั้งแต่ปี หกห้า หกหก และก็ หกเจ็ด นะครับในเรื่องของอ การ พัฒนาบุคลากรนะครับโรงเรียนเรามีโครงการพัฒนาครูและบุคลากรสังเกตเห็นจากเอกสารหลักฐานที่นำมาโชว์ไว้นะครับครูทุกท่านมีการรายงานผล การอบรมแล้วก็ รู้สึกดีมากเลยนะครับที่ได้ไปเห็นห้องอนุบาลแล้วก็การจัดเรียงเอกสารตอนแรกเข้าใจว่าจะเอามารวมกันที่หมดเลย ทีนี้ท่านแยกนะครับแยกไปในส่วนของเรือนอนุบาล เอกสารหลักฐานชัดเจนมากนะครับแล้วคุณครูอนุบาลทั้งสามท่านเนาะทั้งสามท่านและมีพี่เลี้ยงเด็กคนหนึ่งเป็นสี่ใช่ไหมครับ ท่านเข้าใจนะครับ การจัดการจัดประสบการณ์ให้กับเด็ก ท่านมีเอกสารท่านมีการรายงานข้อมูลต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ดีขอให้ทางโรงเรียนรักษาไว้นะครับแล้วก็ได้เพิ่มเติมเต็มในบางตัวชี้วัดที่คิดว่าจะทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กต่อไปก็ขอให้คุณครูอนุบาล ทั้งสี่ท่านนะครับทั้งสองท่านที่เป็นครูอนุบาลหลักแล้วก็อีกสองท่านที่มาช่วยดูแล ที่ได้เข้าไปพูดคุยนะครับก็คือว่าให้ท่านได้เอามาเล่าให้กับคณะครูในห้องประชุมฟังด้วยเพิ่มเติมในครั้งต่อไปในการประชุมของคณะกรรมการโรงเรียนนะครับว่า คณะกรรมการประเมินภายนอกได้พูดคุยร่วมแลกเปลี่ยนกับทางผู้ที่ดำเนินกิจกรรมดำเนินโครงการว่าจะเพิ่มจะเติมเต็มยังไงเพื่อให้ ลูกๆของเราที่เป็นเด็กอนุบาลมีความพร้อม พัฒนาสามารถพัฒนาได้สมบูรณ์ตามวัยของเขานะครับในส่วนของพื้นฐานก็ดีเยี่ยมเช่นกันนะครับผมหมายถึงว่าคำว่าดีเยี่ยมว่ามีเอกสารชัดเจนครบถ้วนสมบูรณ์เช่นกันก็ขอให้ท่านไปเพิ่มเติมเต็มในประเด็นต่างๆที่ที่เราได้ร่วมพูดคุยกันว่า มีเอกสารหลักฐานไหนที่เราจะสามารถที่จะส่งให้กับผู้ประเมินนะครับซึ่งได้ส่งใน Google Drive ของโรงเรียนบ้านโคกตาพรมนะครับขอให้ท่านนำเอกสารส่งไม่ว่าจะเป็น ภาพกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือมากวิดีโอที่เรานำเสนอเมื่อตอนเช้านะครับภาพกิจกรรมต่างๆที่แสดงให้เห็นถึงการดำเนินงานตามตัวชี้วัดต่างๆนะครับก็ก็เราจะได้มีการเพิ่มเติมเต็มกันเพิ่มมากขึ้นในระหว่างนี้ก็อาจจะต้องมีการติดต่อประสานงานกันอยู่เรื่อยๆนะครับว่า มีเอกสารที่เพิ่มเติมตรงนี้โรงเรียนสามารถที่จะส่งเข้าระบบให้หน่อยได้ไหมนึงนะครับและเอกสารหลักฐานที่เป็น รูปภาพเป็นกิจกรรมเป็นไฟล์การดำเนินโครงการต่างๆขอให้ส่งให้หน่อยนึงนะครับผมตามเป็นเป็นโฟลเดอร์โฟลเดอร์แล้วแต่ทางโรงเรียนจะอนุเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมให้กับทางพวกเรานะครับผมขอบคุณครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกตะพรม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะครับ สำหรับมาตรฐานที่สามนะครับเกี่ยวกับเรื่องครูก็ได้ทำครบทั้งสามอย่าง ได้ศึกษาเอกสาร แล้วก็ไปดูห้องเรียนแล้วก็สัมภาษณ์คุณครูนะครับ ไฮไลท์อยู่ที่สี่สาวนะครับ สัมภาษณ์กันจน เหงื่อเหงื่อตกกันไปเลยนะครับ ก็จากที่ลงตรวจเยี่ยม สำหรับมาตรฐานที่สามก็ได้เห็น คุณครูทั้งปฐมวัยและก็ขั้นพื้นฐานได้เตรียมเอกสารหลักฐาน ไว้เป็นอย่างดีและก็ตรงตาม กรอบการประเมินทุกอย่างเลยนะครับ เรื่องของหลักสูตรเราก็เห็นว่าปรับปรุงหลักสูตรประเมินและปรับปรุงหลักสูตรจนเป็นปัจจุบันนะครับทั้งปฐมวัยและขั้นพื้นฐาน หลังจากนั้นก็กระบวนการจัดการ เรียนรู้และการกระจายประสบการณ์ก็ได้ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครู คุณครูหมิวเนาะแล้วก็มาสัมภาษณ์ทางฝั่งนี้สี่คนนะครับ เพราะว่าเรามีทั้ง ประถมและก็มัธยมต้นก็เลยสัมภาษณ์หลายคนพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปแอบดูคุณครูประพังกร นะครับสอนเด็กได้น่ารักดีนะครับ คุณครูข้างๆห้องนี่คุณครู ที่สอนตอนที่ที่ขึ้นมามาใหม่ๆบอกปหนึ่งตอนตอนบ่ายโมงเนาะก็น่ารักดีกำลังสอนภาษาอังกฤษปหนึ่งนะครับ ก็มีวิธีการสอนก็เห็นหลายอย่างนะครับ อนุบาล ก็เห็นความเป็นระเบียบวินัย อันนี้เราไม่รู้ว่าครูบังคับหรือเปล่านะครับแต่เป็นระเบียบวินัยมาก จนอาจจะไม่กล้าพูดนะครับ อันนี้คือเรื่องของการจัดประสบการณ์และการจัดการเรียนการสอนเนาะ ทีนี้เรื่องของการวัดและประเมินผลนะครับก็ได้นำเสนอหลายอย่าง การจะดูว่าครูสอนดีหรือไม่เราก็ดูที่ตัวนักเรียนดังนั้นผลงานของนักเรียนในด้านที่หนึ่งที่ท่านชนิดากล่าวไปแล้วก็จะมาใช้ประกอบในด้านที่สามเช่นเดียวกันดังนั้น สิ่งที่เราต้องการเราก็แจ้งโรงเรียนไปแล้วคงไม่รบกวนเท่าไหร่เนาะ ถือว่าที่สิ่งที่ท่านทำอยู่แล้วท่านก็ส่งให้เราพิจารณานะครับ ก็เห็นมี วิจัยในชั้นเรียนอันนี้น่าน่าน่ายินดีมาก มี แล้วก็ มีการ ทำโครงงาน แล้วก็กระบวนการวัดและประเมินผล อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเป็นระบบอย่างดี ก็เลยไม่ค่อยมีข้อเสนอแนะเท่าไหร่ แต่ก็คือฝากความห่วงใยแล้วกันว่าการทำงานทุกอย่างจะไม่ให้สูญเปล่านะครับก็เก็บงานเหมือนท่านชนิดาว่า แล้วก็ บางส่วน ได้สะท้อน เป็นเป็นส่วนย่อยไปแล้วในกลุ่มย่อยเนาะทั้งสี่ท่านนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ท่านก็นำสิ่งนั้นไป พัฒนา ในการเรียนการสอนนะครับเกี่ยวเรื่องของ การจัดการเรียนรู้ ควรที่จะ ลองทดลองนำนวัตกรรมนะครับเปิดใจรับนวัตกรรมแล้วก็นำนวัตกรรมมาใช้นะครับแล้วก็ ทำ สารสนเทศเกี่ยวกับการที่เราไปอบรมพัฒนาอะไรมาบ้างแล้วนะครับเรานำไปใช้ยังไงเกิดผลยังไงกับนักเรียนในส่วนนี้จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราจะได้นำเสนอข้อมูลให้คนอื่นที่มาดูงานที่โรงเรียนเราแล้วทราบว่า ตัวตนของเราเป็นแบบนี้เราทำแบบนี้นะครับคุณครูเป็นแบบนี้เลยส่งผลให้นักเรียนเป็นแบบนี้มันจะเป็นเรื่องต่อเนื่องกันนะครับโดยการสนับสนุนให้การสนับสนุนโดยผู้อำนวยการสถานศึกษาก็จะเป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน ร้อยทับกันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ ก็ก็ฝากไว้ว่าโคกตาพรมให้รักษาระดับไว้นะครับดูแล้วหน้าตามีแต่หนุ่มสาว เรียกว่าวัยมดงาน ผอ.เป็นผู้พาหนุ่มสาวไอ้หนุ่มสาวที่สุดนะครับ พา น้องๆดำเนินการ วันนี้ ฝั่งปฐมวัยก็มาฝั่งขั้นพื้นฐานก็มาเนาะ และก็ขอขอบคุณพี่เสน่ห์นะครับ มีความกังวลใจเรื่องรถพี่เสน่ห์ก็ยังมาถ่ายรูปด้วยที่ปสามขออภัยด้วยนะครับที่เข้าไปไม่ได้บอกนะครับก็ลูกๆก็เป็นระเบียบน่ารักดีหลอกถามทีไรก็ไม่หลุดนะครับ ก็ยังตอบเป็นเสียงเดียวกัน เมื่อกี้แกล้งไปเข้าห้องน้ำไปถามว่าเอ้าเจอกันแล้วนี่ปสามไม่ครับผมอยู่ปสองอ๋อเออเออ ยังยังยังตอบกลับมาอยู่ก็แสดงว่าปฏิสัมพันธ์ก็โอเคนะครับแล้วก็ มี มอต้นก็น่ารักเนาะพี่แล้วก็เป็นมัคคุเทศก์น้อยให้กับพี่ชนิดาด้วยนะครับ ก็โดยภาพรวมเราก็ไม่หนักใจในการเขียนรายงานเพราะมีอะไรเยอะแยะมากมายในการนำไปเขียนรายงานนะครับ ก็ สิ่งที่เราพูดตอนเช้าว่า เราสามคนจะมีประโยชน์ต่อท่านได้ในเมื่อท่านอยากได้อะไรจากเราซึ่งบางอย่างก็ให้ไปแล้วหลังจากนี้ เราให้ได้ต่อไหมครับหรือว่าเฉพาะวันนี้ อ่าถ้ามีอะไรก็ติดต่อได้นะครับ เพราะว่าเราเปิดเผยตัวตนไปแล้ว อ่าเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือว่าหลังจากนี้จะไม่ใช่การประเมินแล้วนะครับ ก็มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้ ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมตอบได้ทุกคำถามนะครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องการเงิน นะครับ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ท่านอาจจะไม่สบายใจว่าคำตอบที่ท่านได้อาจจะไม่ตรงใจที่ท่านอยากได้ก็ได้ นะ ดังนั้นก็ขอขอบคุณที่ท่านผู้บริการและคณะครูที่ให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยม แล้วก็จัดเอกสารจัดสถานที่ นะครับ แล้วก็ ไม่มีความตื่นเต้นให้เห็นเลย ไม่มีความกังวลใจให้เห็นเลย เพราะท่านประธานบอกว่าไม่ไม่ส่งไลน์หาเลย แสดงว่าท่านพร้อมมาก มายืนยันว่าพร้อมจริงๆ วันพรุ่งนี้พร้อมมากกว่านี้ถ้าประเมินอีกเนาะ เพราะท่านได้รับอะไรไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็ฝากว่างานที่เราทั้งสามท่านขอจากท่านก็ขอความกรุณาท่านท่านส่งให้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมจากนี้ถ้าท่านวิเคราะห์ได้ว่าอ๋อสิ่งที่ท่านขอมาเรามีมากกว่านี้เราก็ให้มาในนั้น เราก็จะ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ต่อไปก็จะให้ คณะครูนะครับ ฟังเราทั้งสามท่านแล้ว ท่านมีเห็นแย้งอย่างไร หรือท่านต้องการเพิ่มเติมข้อมูลอย่างไร เรียนเชิญครับ
คณะ ผู้ประเมินภายนอกพี่น้องเพื่อนครูครับ สิ่งที่พวกเรา ได้เตรียม ในงานประเมินครั้งนี้ ก็เป็นงานที่เป็นงานรูทีนเรานั่นแหละ ไม่ใช่ ไม่มีหามรุ่งหามค่ำเสาร์อาทิตย์ไม่มี
ครับ
ทำงานปกติของเรา ครับก็อาจจะมีเมื่อคืนนิดนึงจับนั่นจับนี่นิดหน่อย ครับปกติเสาร์อาทิตย์ผมไม่มาทำงานเพราะพักผ่อน นะครับถ้าใครมาทำงานเสาร์อาทิตย์ก็ เรื่องส่วนตัว เพราะไม่มีแนวทางแนวคิดให้คุณครูมาทำงานเสาร์อาทิตย์นะครับพักผ่อนคือพักผ่อน ครับ ก็ คุณครูเราปกติแล้วก็จะอยู่ในวัยเด็กๆเพิ่งผ่านการประเมินคุณครูช่วยล่าสุดสี่คน นะครับ แล้วก็จะเขียนย้ายอีกสี่คน
คนที่ผ่านก็เขียนเนี่ย
ครับผมก็ไม่เป็นไรครับเป็นวิถีชีวิตของข้าราชการที่ต้องกลับบ้านกลับช่องนะครับ ส่วน โรงเรียนที่ คณะกรรมการผู้ประเมินภายนอกได้เห็นได้รับทราบ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับมันเราพวกเราไม่ได้มาปรุงแต่งมาบังคับนะ เด็กก็จะปกติของเขานี่แหละ
ครับ
นะครับพวกเราก็ถึงบอกน้องๆว่าไม่ต้องไปตื่นเต้น นะครับพอประเมินไปแล้วครั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง นะครับตั้งแต่สามวันสมัยนั้นเนาะแต่สามวัน นะครับ มาหลอก เป็นขายของก็มีสมัยแรกเนาะ สนุกตรงนี้แต่ก่อนสนุกนะนะครับ คุณแล้วก็เดินเยี่ยมในชุมชนถามชาวบ้านชาวบ้านแต่ก่อนรุ่นแรกเนาะ จะลำบากนิดหนึ่งนะครับพอรุ่นหลังก็เป็นกัลยาณมิตร นะครับมีการ พูดคุยกัน ทางสื่อสารก่อนนะครับ ก็เหมือนที่ที่ท่านประธาน คุยในไลน์ช่วงนั้นว่าเราเตรียมนั้นเตรียมนี้จริงๆถ้าพูดแล้วเรามีเกือบทุกอันนั่นแหละแต่อาจจะ ยังไม่ครบสมบูรณ์กระบวนการนะครับเหมือนว่ายังอาจจะยังไม่ได้ห้านั่นแหละ ครับแต่จริงๆแล้วที่ทำมานี้เราก็จะมีเรื่อยๆนั่นแหละนะครับ ก็สิ่งที่นำการทั้งสามท่านได้แนะนำ แล้วก็ ทีมงานครูเราก็จะ ส่งเอกสารข้อมูลตามที่ที่ได้รับคำแนะนำนะครับเพื่อให้มันดียิ่งขึ้นไปครับ ก็ท้ายที่สุดนี้ ต้องขอขอบพระคุณท่าน ประธานและก็คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับที่ ให้เกียรติ มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน โรงเรียนในเขตชนบทหลานทรายชายแดนนะครับ ก็จะเล่านิดหนึ่งว่าสมัยแต่ก่อนนั้นถนนลาดยางไม่มีหรอกครับ มีแต่ ดินโคลน นะครับเวลาผมขึ้นมอเตอร์ไซค์ ไปซื้อของหลานทรายต้อง หน้าฝนก็ต้องแกะโคลนกับบางโคลนออกอ่ะ มันติดไปไม่ได้ครับสมัยก่อนลำบากครับไฟฟ้าไม่มีครับใหม่ๆไม่มีไฟฟ้าครับ มีบ้านพระครูหลังเก่าหลังเดียวครับมันอยู่กันสี่ห้าคนแบ่งล็อกแบ่งซอยกันอยู่ นะครูบางคนก็ให้อยู่ตามห้องเรียนสมัยก่อนนะครับ ก็ มาร่วมพัฒนาโรงเรียนโคกตะพรมณวันนี้ก็เข้าปีที่สามสิบนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พร้อมกับแม่บ้านนั่นแหละนะครับก็มาเจอกันอยู่นี่นะครับ ครับ เห็นกันก็กอดเลย ไม่มัวแต่ลีลาเหมือนสาวๆนะครับมัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละครับก็กอดเลยครับ พูดเล่นนะนี่เนาะครับ สมัยนู้นเหมือนที่ว่านะครับโรงเรียนโคตรวมเป็นโรงเรียนกันดาร นะได้รับเบี้ยกันดาร นะครับ ร้อยละสิบนะครับเงินเดือนใครเยอะก็กันดารเยอะ เงินเดือนใครน้อยก็กันดารน้อย ผมเองเงินเดือน ห้าพันห้าร้อยสิบ บาทก็กันดารห้าร้อยกว่าบาท อาจารย์ใหญ่สมัยก่อนเงินเดือนหมื่นหนึ่งพันเอ่อหนึ่งหมื่นสี่พันบาทแกก็กันดารหนึ่งหมื่นสี่พันบาท สมัยก่อนก็คิดตามเงินเดือนเนาะ หลังจากนั้นก็ปรับเปลี่ยนจากโรงเรียนกันดารเป็นโรงเรียนเสี่ยงภัย ครับโรงเรียนเสี่ยงภัยนะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนโคกตะพรมนี้ ผมมาอยู่ที่นี่ก็จะได้วันทวีคูณอีกห้าปีสี่เดือน นะครับได้วันทวีคูณอีกห้าปีสี่เดือนกับแม่บ้านนั่นแหละนะครับแต่ถ้าใครอยู่ในพื้นที่เต็มๆก็จะได้เก้าปีกว่า นะครับเก้าปีกว่านะครับ พอช่วงหลังก็สถานการณ์ดีขึ้นนะครับก็จะ ตัดหมดนั่นแหละแม้แต่พื้นที่พิเศษหลานทรายไม่มีสักโรงครับตอนนี้พื้นที่พิเศษไม่มีนะครับ มีแต่ติดชายแดนก็ไม่ได้พิเศษนะครับก็ถือว่า เป็นความ